สวัสดีครับ วันนี้โผล่มาไลฟ์เพจซอส ตื่นมาตอนเช้าตามสัญญา คือไม่รู้จะกินอะไรเนี่ย อันนี้มันคือของเหลือเลยนะ เห็นไหม เหลือจากในกระบะ เนี่ย โอ้โห มะนาวกิ้ง มะเขือเคลี้ยงวิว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  นี่คือของเหลือจากในกระบะเลย ผมเหลือมะเขือลูกหนึ่ง ของจริงนะ ไม่มีเมคนะเนี่ย แล้วก็หอมใหญ่ แล้วก็มีไข่ใบหนึ่ง มันก็เหมาะกับสถานการณ์ตอนนี้เลยนะ ก็คือว่าไม่ต้องออกจากบ้าน มีอะไรก็ทำกินไปง่ายๆนะครับ <coughs> แล้วก็ที่ดีก็คือนี่มีกระเทียมด้วย ที่ดีก็คือว่าเรามี ตัวช่วย ใครที่มีซอสนะผมบอกแล้วว่าเดี๋ยวผมจะมาทำอาหารให้ดูบ่อยๆ ถ้ามีเวลา มาเมนูนี่ค้าขายได้เลยนะ ค้าขายได้เลย อย่างวันเนี้ย ใครที่มีลูกนะ ปิดเทอมอยู่กับบ้านแล้วตื่นเช้า ไม่มีอะไรจะทำให้ลูกกินเนี่ย แค่มีซอสพี่ตี๋อ้วนนะ กับเกลือนี่จบแล้ว กับเกลือนี่ได้เลย เห็นไหม ของมีอยู่แค่นี้เอง ไม่มีอะไรเยอะ นี่ทำมือเดียวอยู่เนี่ย ทำมือเดียวอยู่ เนี่ยคุณมีแค่เกลือ นะ แต่คุณก็มีแค่ซอสนะฮะ แล้วก็เนี่ยผมกำลังสับกระเทียมอยู่ ตอนเดียวก็กำลังจะหั่นหอมใหญ่ที่มีน้อยนิดกระปิ้วเดียว ได้จานหนึ่งอะ ได้จานหนึ่งนะฮะ นี่เลย เดี๋ยวกำลังจะหั่นให้ดูนะ นี่ หั่นหอมใหญ่ก่อน เดี๋ยวปาดกระเทียมก่อน ฟ้า มือล้างแล้วนะ มือล้างแล้วนะ หมู่นี้คนจะดราม่าเรื่องแบบว่า เฮ้ย ไม่ใส่ถุงมือ ไม่ล้างมือ นี่เราทำ ผมกินเองอะ ถ้าเกิดมันเป็นอะไรผมเป็นคนเดียว แต่ว่าผมล้างมือเรียบร้อยแล้ว อันนี้เราหั่นหอมที่เหลือ แหม ให้มันเชฟหน่อยเป็นลูกเต๋าเห็นไหม เป็นลูกเต๋าฟ้าบเรียบร้อย มันเหลืออยู่ซีกหนึ่งพอดีเลย มันได้จานหนึ่งพอดีนะ แต่ถ้าเกิดใครไม่มีหอมใหญ่ไม่มีกระเทียมนะ ผมบอกเลยนะ ไข่เปล่าๆก็ได้นะ ไข่เปล่าๆก็ได้ นี่มันมีมะเขือด้วย เอาซะหน่อย เอาซะหน่อย ดีกว่าไม่มี มีอะไรก็ใส่ใส่ไปนะคะคุณผู้ชม ตื่นเช้าๆไม่มีอะไรกินนะคะ ออกบ้านก็อันตรายนะฮะ อันตรายมากนะคะ ออกไปบ้านช่วงนี้นะคะ เราก็มีอะไรก็ใส่ใส่เข้าไป โห มีดคมมากเลยนะคะ หั่นมะเขือยังไม่ขาดเลยนะ โอเค แค่เนี้ย แล้วผมก็มี ข้าวอยู่ปิ้วหนึ่ง ปิ้วหนึ่ง ปิ้วหนึ่งนะฮะ เปิดเตาก่อน ใส่น้ำมันสักนิดนึง ไม่ต้องเยอะ นิดเดียวพอ ให้พอมีซูซ่าซูซี่ นะฮะ ก็บอกแล้วไม่มีเวลาว่างก็จะมาไลฟ์ทำอาหารให้ดู วันนี้จะเป็นข้าวผัดของเหลือ นี่ มีตัวนี้นะทำอะไรก็ได้ ข้าวผัดผัดซีอิ๊วหมูกระเทียมอะไรมันได้หมด ผมบอกเลยมันได้หมดตัวเนี้ย มีโปรด้วยนะ2ขวด149รีบสั่งเลยนะ อยู่บ้านเนี่ยตอนนี้รีบสั่งเลย add ไลน์ไปเลยนะ add ไลน์ไปเลย เนี่ยใส่กระเทียมไป ใส่กระเทียมไป นี่ให้กระเทียมมันหอมชูชาชูชา ไม่ต้องมีอะไรเลย มีซอสผมขวดเดียวที่บ้านคุณสบาย นี่มาทำให้ดูวันนี้มาไลฟ์เพจซอสด้วยนะ แล้วก็แชร์ไปเพจตี๋อ้วนชวนหิว ใครที่อยู่ในเพจนี้ก็มาดูย้อนหลังได้นะ นี่เห็นไหม โอ้โห ดูดูดู มันไฮโซโบใหญ่ทั้งนั้นนี่กับเครื่องเคียงมันไม่มีอะไรเลย มันไม่มีอะไรเลย นี่ขนาดคนถ่ายยังแลบลิ้นอยากกินเลย เราก็ผัดไป ให้มันหอมฉุยๆหน่อย นะหอมฉุยๆเนี่ยมีไข่อยู่ใบเดียว มีไข่ใบเดียวคุณ ตอกไปเลย ตอกไข่ใส่กระทะ ตายเปลือกลงไปด้วย จะบ้าเหรอเนี่ย ไม่ได้กินข้าวเปลือกไข่นะเราออกมาแล้ว มีภาพบ้างเล็กน้อย เนี่ยแล้วเราก็ยีไข่ไป ยีไข่ ไม่ต้องยีมากนะ ให้เป็นประมาณนี้เห็นไหมเป็นประมาณนี้มันจะได้มีเนื้อไข่นะ แล้วก็ ไถๆไปหน่อยไถๆไปหน่อยเสร็จแล้วก็เอาข้าวลงเลย มีอยู่นิดเดียว เอาเถอะ เอ้ยดูดิน่ากินว่า เช้าเช้าอ่ะนะหิวอ่ะไม่มีอะไรอ่ะ นี่ผมตื่นมาไม่มีอะไรกินอ่ะ เนี่ย นี่เลยนี่ ซอสพี่ตี๋อ้วนพี่ตี๋อ้วนซอสพี่ตี๋อ้วนแค่นี้เองใส่ลงไปซอสพี่ตี๋อ้วน ใส่ลงไปเหยาะลงไปเนี่ยอ่ะประมาณสักช้อนโต๊ะหนึ่งนะซอสพี่ตี๋อ้วน แล้วก็ เอาเกลือเนี่ยนะเล็กน้อยเนี่ยเกลือที่บ้านเนี่ยเกลืออะไรก็ได้ที่มันเค็มๆอ่ะใส่ลงไปนิดหน่อยไม่ต้องเยอะนะ แล้วก็ผัดเลยจ้า สีสวยเห็นไหม มันง่ายมันทำอะไรก็ได้ซอสตัวเนี้ย คุณจะไปผัดหมูกระเทียมผัดผักก็ได้นะผัดผักมันจะสีเข้มนิดนึงแต่ว่ามันจะ น้ำราดข้าวมันจะอร่อยพอดีเลยโอ้โหคุณดูเลย โอ้โห มะเขือเกือบออกนอกทาง เกือบออกนอกลู่นอกทางพวกมะเขือเนี่ย ตัวนี้แล้วให้มันมีไหม้ๆนิดนึงนะเห็นไหมไหม้จากกระทะนิดนึงหอมนี่กระทะเทฟลอนนะยังผัดได้ขนาดนี้เลย เพราะอะไรเพราะซอสมันดีไง สั่งเลยคุณโปรตอนนี้มีอยู่ 2 ขวด100แอดมินก็ให้นะแอดมินซอส149 บาทส่งฟรีด้วยนะฮะ149นี่ส่งฟรีสั่งได้เฉพาะในเพจนะในเพจซอสนี่แหละ แล้วก็ทาง ในนี้ถ้ามีต้นหอมเขียวหน่อยนะจะดีมากแล้วก็ทาง LINE แอดเลย 0986654600 คนที่อยู่ในเพจนี้ก็สั่งในข้อความได้เลยนะครับสั่งในข้อความได้เลย inbox ได้เลยโอ้โหโคตรหอม เออเนี่ยไม่มีอะไรก็ได้อยู่นะ มันก็ ข้าวผัดไข่แต่คนทำมันเทพเข้าใจไหม มันก็เลยแบบดูดี
เทพอะไร
เทพเทียนชัย <laughs> ตายไปแล้วด้วย เทพเทียนชัยตายไปแล้วประเทศโรงงานยังอยู่ นี่ไง เห็นไหม จากซอสตี๋อ้วนแค่นี้ โรยเกลือนิดหน่อยซอสประมาณสักช้อนโต๊ะหนึ่งผัดข้าวผัดจานนี้อร่อยเลยผัดขายได้เลยนะผมบอกเลย รสชาติเนี่ยมันจะเหมือน ข้าวผัดกระเทียมที่คุณไปกินอ่ะรู้จักป่ะข้าวผัดกระเทียมหรือว่าที่คุณไปซื้อแพงๆอ่ะจานหนึ่ง60 บาทหกถ้วยหนึ่ง60 บาทเวลาไปกินร้านปิ้งย่างอ่ะ เนี่ย ทำเองเลย ตอนนี้มีโปรนะมีโปร2 ขวด149ใครที่อยู่ในเพจซอสนะฮะสามารถสั่งได้เลยนะครับนอกจากผัดข้าวผัดแล้วเนี่ยนะ พี่ตืออ้วนบอกเลยนอกจากผัดข้าวผัดแล้วเนี่ยคุณจะผัดซีอิ๊วก็ได้นะผัดก๋วยเตี๋ยวอะผัดเส้นหมี่ก็ได้นะหรือว่าคุณจะผัดหมี่ซั่วหรือว่าคุณจะเอาไปทำหมูกระเทียมคุณก็เอาเกลือซอสพริกไทยกระเทียมหมักไว้แล้วคุณก็มาทำเป็นหมูกระเทียมทุกอย่างสัดส่วนเนี่ยคุณไปปรับให้ดีพอคุณปรับดีคุณจะรู้เลยหมูครึ่งกิโลเท่าไหร่เกลือเท่าไหร่อะไรเท่าไหร่เหมือนเราทำกับข้าวแต่ข้อดีมันคืออะไรรู้ไหม ข้อดีมันคือว่าคุณแม่งใช้ ของผมขวดเดียวอ่ะคุณไม่ต้องยุ่งกับอะไรเลยถูกป่ะเนี่ยแล้วคุณก็แค่มีเกลือ แค่นี้เองหรือถ้าคุณไม่ใช้เกลือนะคุณอาจจะแบบใช้ผงฟุ้งฟิ้งแทนก็ได้ไม่มีใครว่า คุณก็ถ้าคุณอยากจะฟุ้งฟุ้งฟิ้งฟุ้งฟิ้งฟุ้งฟุ้งฟิ้งฟุ้งฟิ้งฟุ้งฟิ้งแต่บางคนก็ไม่กินผงปรุงรสไม่กินชูรสอันนี้ก็แล้วแต่ คุณก็ จัดได้นะ อันนี้นะไปหมักเนื้อสัตว์ก็ได้เนี่ยช่วงปีใหม่นะคุณจะทำสุกี้หมูกระทะใช่ไหม คุณเอาตัวนี้นะไปหมัก กับ เขาเรียกอะไรพริกไทยเกลือ นะฮะแล้วก็หมักแล้วก็ปรุงรสใส่น้ำมันงาหน่อยนะฮะหมักดีๆนะครับหมักดีๆไว้แล้วคุณก็หมักไว้ สมมติจะจัดปาร์ตี้เย็นนี้หมักเลยตั้งแต่เช้าแล้วเดี๋ยวเนี่ยสุกี้อร่อยเลยตีไข่ลงไปคลุกด้วยตอนที่กินนะเหมือนสุกี้โบราณแล้วก็ทำน้ำจิ้มเรียบร้อยตัวนี้ก็ไปทำน้ำจิ้มได้คือมันสารพัดประโยชน์จริง เนี่ยเอาง่ายๆเลยผมตื่นเช้านี่หิวมากดูหัวกระเซิงไม่มีอะไรกินเสร็จแล้วเนี่ย ข้าวผัดไข่ผมโอ้โหหอมกรุ่น ไปทำให้ลูกกินนะครับ ตัวนี้ใส่ผักเพิ่มได้ ใส่แครอทใส่หอมเขาเรียกอะไร ใส่แครอทใส่ต้นหอม มันก็จะสีสวยเลย สีแบบโอ้ยเหมือนห้องอาหารเลย เหมือนโรงแรมดีๆเลยแหละ ทั้งๆที่มันไม่มีเนื้อสัตว์เลยนะ แล้วมันก็แค่ซอสกับ เกลือจบแล้ว ที่บอกผมบอกซอสกับเกลือเพราะอะไร เพราะว่าซอสกับเกลือเนี่ย เกลือมันไปตัดรสชาติตัวนี้ ตัวนี้มันเป็นซอสข้นเหนียวหวานนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลามีเกลือเข้าไปตัดมันจะกลมกล่อมพอดี เข้าใจไหมฮะ แต่ถ้าเกิดคุณไม่ใช้เกลือก็ได้ คุณจะไปใช้เป็นน้ำมันหอยอะไรแล้วแต่คุณ แต่ผมว่าเกลือมันง่ายที่สุด เพราะทุกบ้านมันมีอะทุกบ้านมี เพราะฉะนั้นจัดได้เลยเนี่ย โอ้โห นี่แล้วเดี๋ยวไปโรยพริกไทยหน่อยนะ แจ่มเลย ข้าวผัดไก่ นี่เลย จัดเลยนะ ใครอยู่บ้านตอนนี้ไม่มีอะไรกิน เด็กหอพัก คนอยู่อพาร์ตเมนต์ <coughs> หรือว่าอยู่บ้านไม่มีกับข้าว ตู้โล่ง มีซอสตัวนี้ไว้ ไม่ผิดหวัง ยิ่งโควิด ถ้าเกิดมันเกิดอะไรขึ้นมา แล้วก็คุณมีขวดนี้อยู่ที่บ้าน ไม่ตายนะ ไม่ตาย มีข้าวสารถุงหนึ่ง มีไอ้นี่ขวดหนึ่ง คุณผัดข้าวเปล่ากินได้เลยนะ ผัดข้าวเปล่าใส่เกลือกินได้เลย ไม่ต้องใส่อะไรก็ได้ อร่อยเหมือนกัน ประทังชีวิตได้ อันนี้พูดแบบลำบากมากนะ เหมือนมีซอมบี้เหมือนอะไรเงี้ย คุณมีขวดนี้ขวดเดียวไม่ตาย เนี่ยตอนอู่ฮั่นตอนนั้นสมัยก่อนนะ ถ้ามีขวดนี้รับรองอยู่บ้านสบายเลย เพราะว่ามันผัดข้าวก็ได้ ราดข้าวเปล่ากินก็ได้นะครับ จัดเลยนะครับ โปรนี้ถึงปีใหม่เท่านั้น แอดมินเขาให้ถูกที่สุดแล้วในเพจกับไลน์แอดนะครับ 149 2 ขวด ส่งฟรี ทั่วประเทศ ทั่วประเทศ หิวแล้ว ไปแล้วเว้ย